ดูให้อาหารเสือ ที่สวนสัตว์เขาเขียวครับทุกคน
ปาลินปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า
วันนี้ไปเที่ยวสวนสัตว์เขาเขียวครับทุกคน เจอกับการให้อาหารเสือพอดีเลย เป็น 4.00 น.นะครับ เวลาให้อาหารเสือที่นี่ที่เรามาเจอ นี่ครับทุกคนน่องไก่เป็นน่องๆเลยครับใช้ให้อาหารเสือของที่นี่ครับ ไปดูกันต่อเลยครับ วิธีการให้อาหารเสือจะย่อนเหมือนย่อนเบ็ดเลยครับโอ้โหตะปบไปแล้วทุกคน เสือนี่สงสัยแรงเยอะมากเลย เมื่อไหร่ฉันจะได้กินนะ เสือตัวนี้บอกรอคิวก่อนนะ ถึงตาข้าแล้วโอ้โหเนื้อไก่เนื้อหมูสดๆเลยครับทุกคนถึงคิวของเราบ้างสินะโอ้โหอร่อยแน่นอน มารอดูกันว่ามันจะกินท่าไหนกัน ในที่สุดน้องเสือก็ได้กินสักทีหลังจากโดนหลอกล่อมันตั้งนานครับเพื่อนๆ มาอีกแล้วครับน้องไก่ชิ้นโตเลยครับ น้องเสือจะกินท่าไหนนะทุกคน โอ้ปีนขึ้นกินเลยครับ บริหารกล้ามเนื้อนิดนึง นอนอยู่ตั้งนานกว่าจะได้กิน มาอีกแล้วครับน่องไก่ชิ้นใหญ่ๆเลยเพื่อนๆ ใครจะเป็นคนที่ได้กินชิ้นนี้ไปนะ ลิ้นเลียฟับฟับของเป็นของข้าแน่นอนลุ้นกันว่าตัวไหนจะกระโดดงาบหรือจะงาบแบบไหนนะเพื่อนๆ โอ้โหสองตัวนี้มีอาหารมาลอยตรงหน้าทำไมขี้เกียจขนาดนี้ หรือว่าน้องๆเขาอิ่มกันแล้วเพื่อนๆ งาไปแล้วครับทุกคนอาหารสุดโปรดได้กินพร้อมกันทั้งสองตัวไปเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะมาดูการให้อาหารเสือที่นี่นะครับมาช่วงประมาณบ่าย 2 โมงนะครับหรือ 14 นาฬิกานะครับ ก็จะเป็นเวลาที่เรามาเจอกับน้องเสือ2ตัวนี้นะครับทุกคน หลังจากที่เจ้าตัวนี้นะครับทำอาหารหลุดร่วงลงไปในน้ำตกจะหาเจอหรือเปล่านะโอ้โหได้กินแล้วเกือบไม่ได้แอมแล้วสิเรา
ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะคะ
กดติดตาม
กดติดตามช่องวาลินช่องวาลินด้วยนะคะ
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย